คนละขับไงคนละขับคนละขับเครื่องบิน
เหลือวะ
อย่าแต่งตัวอย่าแต่งตัวอย่างนั้นนะเดี๋ยวจิ๊บเหลือง โอ้
ต้นไม้คริสต์มาสเนอะ
เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าจักรยานของกูอะเออกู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 ขอใจรถใครไปสักคนหนึ่งกูกดสุ่มๆมาแล้วมันได้จักรยานเลย เอ้ยงั้นเราควรบอกคนดูก่อนป่ะว่านี่เรากำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่อะ
เอาเลยเอาเลย
เอาละนะครับผมสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมและนี่อยู่กันในเกม
ไฟเอ็ม
Roblox ใน map King Legacy นั่นเองนะครับ
เออ Blox Fruits
อ้าว Blox Fruits เหรอโอเคโอเคโทษทีมันมันมันคล้ายกันอยู่ใน
เออ
map Blox Fruits นั่นเอง map ที่เพิ่งจะประกาศทำซีรีส์ของตัวเองอะฮะทุกคนเห็นยัง
<laughs>
<laughs> ซีรีส์ Blox Fruits อะแต่เขาต้องเขาก็ต้องตั้งชื่อเรียกไงชื่อเรียกไม่ให้โดนลิขสิทธิ์จากทาง map ของ Roblox ก็เลยตั้งชื่อว่า One Piece แทนแล้วก็แล้วก็ไฮแรกๆอาจจะเป็นแบบไฮแบบ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เล่นแบบ hard เหรอ
พลาดนะ
เนี่ย
เอ๊ะเปล่าวะ
ไฮแรกๆมันจะอย่างเงี้ยแหละมันจะแบบไฮตลกหน่อยแบบเอ้ยเอ้ยโดนอยู่กันเต็มเลยผม โอ้ยโดนระเบิด <laughs> บอกแล้วว่าแบบไฮแรกๆก็จะอย่างเงี้ยแหละตลกตลกหน่อยแต่พอไฮหลังๆนี่คือจะจริงจังแล้วจะไม่มีตลกละไฮแรกๆก็จะโอ้โหยิงไม่โดนเลยให้ตาย
อ่ะ
อยู่นั่นสินะ
หาที่กำบัง
เฮ้ยถังระเบิด ทอร์โอ้ทอร์โต้กูโดนยิงเละเลยวะ
ไปหาที่กำบังเร็ว
ทอร์โต้กูกำลังจะร่วงละ ทำไมเราไม่เอารถหุ้มเกราะมากันนะ ทำไมทำไมเราถึงเลือกที่จะเอารถสปอร์ตมามาทำงานอะไรอย่างนี้กันนะ
จำไม่ได้
เราเวลเยอะเลยไงเราก้านโลกแล้ว
ใช่แต่การห่างหัก
กด Tab แล้วกดตัว วี เพื่อใส่กรอบแบบแบบรวดเร็วได้นะ
แท็บ แท็บแล้ววี
เออ Tab
คิ
โอ้ใคร
ค้างอ่ะ
โม
ใครเขาทำระเบิดอะไร
ว่ามันคิโมไม่ใช่ไส้กรอกเลยมันเปิดเป็นเฟิร์สเพอร์ซันแทนนี่
ของกูกด Tab แล้วมันเลือกเลือกไปหน้าเลือกอาวุธอ่ะแล้วมันจะมีตัว วี ให้ให้กดไอ้นี่ใส่ชุดเกราะอยู่
ใช่แต่กูกำลังจะตายแล้วเพื่อน แย่แล้ว อ๋อหรือว่ากูไม่มีชุดเกราะ
เป็นไปได้
สแน็คอะสแน็ค
อ๋อ ใส่แล้ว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 ไม่ตายแล้ว เก่งแล้ว เฮ้ยกูกำลังจะตายแล้ว
สแน็คอะสแน็ค
หนีพวกมึงอะหนีนะ
<laughs> โทษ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  เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอาใครใครตายแล้ว quest fail หมานะ
<laughs>
เฮ้ยเคลียร์ airfield แล้ว
มันไม่ได้ผิดที่ใครตายคนแรกผิดที่ใครตายคนที่ใครตายหลังสุดต่างหากล่ะ
เออคุณคุณว่าคำนี้
<laughs> โอเค หมด
อ่ะ ออกจาก airfield
แมงกะไซแมงกะไซมึงอยู่ไหนอะ
จอดจอดตรงรถไอ้โบ๊ทอะมันจะไปทำลายเหรอ
ไม่มี
เออขี่ไปไงขี่ไปไง
ไม่ใช่ว่ามึงขี่เข้าไปเหรอไอ้เก่ง
ใช่กูขี่เข้าไปกูโกหกไอ้ไผ่อย่าหุ้ย
เออ
น้องๆครับน้องๆครับน้องๆจำชื่อไว้นะครับ <laughs> มึงโดนมึงโดนมึงโดนแฟนคลับกูรุมถล่มแน่เจ๊
เฮ้ย
น้องๆครับน้องๆครับ
พวกมึงลากรถมามาจัมแบตรถกูเลยดิรถกูสตาร์ทไม่ติดวะ
ฝึกเป็นนัก
<laughs> โถ่ไอ้รถไฟฟ้า
ไอ้ไผ่ ไอ้รถไปที่มึงปะวะ
ไอ้รถไฟฟ้า
จะรถที่มึงปะวะโอ้ยจะตายจะตาย
พก พก power bank มาเปล่า
เฮ้ยไอ้บูมเอาเอา
จำไป
แบตหมดวะ
เอารถพวกมันไปแล้วกัน บอสมันระเบิด
เหี้ยไม่ขยับเลย <laughs> ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ด้วยซ้ำอ่ะ
กูบอกแล้ว
กุญแจรถอยู่ที่ใคร
กูบอกแล้วรถไฟฟ้า
กุญแจรถอยู่ที่ใครไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนดับแล้วคนดับแล้ว
หมายถึงเครื่องบินเนี่ย
ตอนมามารถมารถสปอร์ตกลับกับรถ เอส ยู วี เงี้ย
กดละ
นั่นดิ
ที่กด Tab แล้วก็กด C กินขนมกด V ใส่ก่อ
อ๋อ
เมื่อก่อนมันต้องเปิดอะไรก็ไม่รู้อะ
เปิด inventory ขึ้นมาแดกไอ้เหี้ย
เอออยู่บอลเองเหมือนกูไม่ได้ทำอะไรเลย
มาขับรถไง
เราเรามาช้าเรามาช้า
เออเออใช่ใช่เรามาช้า
อืมไรโบสไอ้บุม
แล้วทำไมมองไปรู้
ไอ้บุมนะ
บูมึงชนรถกูเป็นรอยเลย บูมขโมยรถกูเหรอ ชิป
แล้วกูแล้วทำไมกูขับ <laughs> กูไม่ปัดไม่ไปวะ ไอ้พายมึงดู
อะไร
มึงดูจักรยานมึงไอ้เหี้ย
โซ่หลุดไอ้เหี้ย
โดนไอ้บูมชนเมื่อกี้ กดเก็บล้อกดเลยวะเครื่องบินอะ
กด G หรือ H นี่แหละ
เอฟ
จี
เอฟพีอะไร
G ไม่เป็นไรถึงหอแล้วกำลังโซน
วี
ตกได้น้อง อะไรระเบิด กูก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรระเบิดวะเมื่อกี้สงสัยนัดแรกน่าจะยิงพลาด
อะไรระเบิด
โอเคเรากำลังจะไป set up อันต่อไปกันแล้วสงสัยหรือเปล่า
อ่า
ว่าทำไมเวลาพูดไปเหมือนมีอะไรอยู่ในปากเต็มปากไปหมดเลยกำลังเคี้ยวอะไรอยู่สงสัยไหม มันไม่มีใครสงสัยเลยเฮีย
เอาถามใครอ่ะนึกว่าถามคนดู
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงมึงไม่ได้มึงไม่ได้ถามพวกกูกูนึกว่ามึงถามคนดู
เออเออ เออ
กูนึกว่ารอคนดูตอบอยู่เออกูจะรู้ว่าเราถามใคร
เราคอมเมนต์มาเหรอ
เออ
คลิปคลิปก็ตัดจบไปเลยเราคอมเมนต์มาสงสัยหรือเปล่าครับ
อะไรอยู่ในปาก
เฮ้ยมาแล้วไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ mark ด้วยเป็นไง ขับสดเลย
ไปถูกเท้าเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ mark
เออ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 เราชน
นี่ขนาด
โอ้ยรถลื่นจังเลย
มาเล่มใหม่มันลดเรื่อยเยอะ
โอ้ย ไอ้กูว่ากูควรเปิดแผนที่ mark ว่ะ
ใช่
เอากูมาคนละทางเลยนี่ว่า
มันอยู่ มันอยู่ฝั่งเออถนนยาวที่เรามาครั้งที่แล้วอะ
มาแล้วมาแล้ว
รับเข้าไปเลย
มีฮอขับตามด้วย
เดี๋ยวสอยให้
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะคีโม
มาแล้วอีกไกลเลย
สอยหอยแล้ว
ใครสักคนอะขับ
ไม่เห็นอ่ะขี้โม้ไอ้โบ๊ท
ขับ ขับรถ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 ไปส่งเลยกูหนีครับตำรวจ
โตโตมาแล้ว
อุ้ยเหี้ยรถรถตำรวจ
อยู่กันเต็มเลย
ปาไปเอาเลยเดี๋ยวประสานงาตำรวจให้
สวัสดีครับเอ้ยหนึ่งดาวเลย
ฮะฮะไอ้โบ๊ท
อะไร
เหลือมึงคนเดียวแล้ว
กูขึ้นมาก่อยไผ่แล้ว
มันอยู่ มันอยู่เบาะหลังกูไอ้โบ๊ท
โอ้ยเหี้ย
มึงหนึ่งดาวกูชนตำรวจสามดาวเลยเหี้ย
อืมใช่สามดาวแล้วตอนเนี้ย ไอ้โบ๊ทมึงมึงชนมึงรับผิดชอบด้วย มึง มึงทิ้งให้รถบัสเชื่องช้าเต่างอยซะนิ
กำลังกลับไป
ไอ้ไผ่ไปหาที่ลงเลยแล้วก็แลกแลกให้เก่งขับ แล้วเราก็ขึ้นรถผู้เกาะหนี
ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็เสียศักดิ์ศรีดิวะ
ไปขับตรง airfield ไหม airfield airfield ตำรวจไม่ค่อยตามไอ้เหี้ย
เรื่องของมึงเลย
กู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 นึกว่า
โบสู้ๆกูไปแล้วกูกำลังจะดูสามดาว
ไอ้โบ๊ทเอาไปไปไปมานี่เอา
กูกำลังจะดูสามดาวแล้ว สามดาวมัน easy แค่นี้เองเหรอวะฮะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยยังไม่หลุดยังไม่หลุดโดนใครยิงก็ไม่รู้
<laughs> ไอ้ที่
โดน โดนคนใส่ชุดสูทยิงใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ เก่งหมดหมดดาวยังเก่งหมดดาวยัง
ตำรวจชนหนู หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ่อทอเรโตจะไปต้องหนี
แล้วมึงจะหนีไปไหน
ไม่รู้แต่ทอเรโตขอยิงสู้กับตำรวจตรงนี้ก่อน โอเค
โอ้มึงน่าจะโดนฮอปแอนชอเอ้ยฮอปน่าจะน่าจะฮอปนะไอ้เหี้ยชุดสูทอะ
โดยเจ้าหน้าที่
ไอ้โบ๊ทขับรถมารับไอ้ไผ่
ไอ้ชอเลยไอ้เหี้ย
นู่นนู่นแกหลุดละ
บอลยังไม่พ้นหรอ
ยัง ยัง
ขึ้นเขาไปไปโบ๊ท
อืมอืมบอลยังไม่พ้นอีกเหรออืออือก็ก็พ้นแล้ววะไอ้บุมพ้นยังเหรอ
อุ้ยเหี้ย โดนแล้ว ตำรวจไม่ดิฟอัดหน้า
ก็เขาพ้นก็หมดแล้วว่ะโบอสอือ
เออไอ้เหี้ยใครที่กลัวไอ้สัตว์
<laughs> กูไม่รู้ว่ามึงจะลงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์เลย
กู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 
นึกว่ามันจะมาหาเรื่องชนกูไอ้ ไอ้ไผ่จอดจอดเข้าข้างทางหน่อยไอ้เหี้ยตำรวจจะตีตีวงไอ้เหี้ย
กู หลบ
หลบหลบให้ตำรวจนะ
หลบหลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อยเดี๋ยวดาวขึ้น
ทำไมเราต้องเกรงใจเขาขนาดนั้นด้วย <laughs> ว่าจะจัดสติ๊กเกอร์ของพวกนาย
เออไอ้เหี้ยมึงกลัววันดีคืนดีเขาจะยัดข้อหาเราอะ
ที่นี่ตำรวจแม่งเถื่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่า โอเคเอ้ยเอ้ยเก่งเก่งมามามา ขับตามมา
ไอ้สัตว์ก็จะ
วี ไอ พี วี ไอพี
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวประตูหายแล้วตำรวจกู
วี ไอ พี เหี้ย
เฮ้ยไผ่หาย
ความอยู่นี่
เออนำขบวนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รถนำขบวน
เฮ้ยขับ เออขับตามมาขับตามมา
ตีตีวงเลยอ๋อไม่ต้องเลยฮะมา
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวกูจอดบล็อกทางไว้ให้เหมือนกับกันรถกันรถไม่ให้ออกมาอย่างเงี้ย
สวย เออสวยสวย
อ่าเอาเลย ไปเลยครับไปเลยครับโอเค
คันนี้ไม่ยอมไหวยัดข้อหาดิ โดนไหมครับ
เฮ้ย ไม่ได้เว้ยเขามีสติกเกอร์
อ๋อสติ๊กเกอร์
ที่ที่อเมริกานะ รูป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 นกอินทรีอันนั้นนะสติกเกอร์เขา
ทำเพื่อประเทศชาติอะ เบิร์ดเอา เบิร์ดเอาไอ้
กูกูจะขับแซงไปนำขบวนแล้วหน่อย ชนกูเสียศูนย์เลย มาแล้วแซง
ขับ ขับตามผู้ต้องสงสัยอยู่ดีๆอ่ะเออช่วย
โอ้โหก้อนหิน
ชนหินโง่
ถึงแล้ว
เลย
ถึงเลยเหรอ
อืม
อ้าว อยู่ดีๆก็มานัดเจอกันตรงนี้เฉยเลย
นี่มันทานทานฟอร์มี่ป่ะวะเนี่ย
ออปติมัสไหนกันนะ
เออ
เฮ้ยกูพยายามบ้าเลยนะทำไมกูอยู่แค่บอลเองวะ
มาช้าไงมาช้า
มันจะหลงทางอยู่แล้วตำรวจหัวเกรียนตำรวจหัวร้อนมาแล้ว โอ้รถตำรวจเลย
เราต้องเลย
นี่รถตำรวจเนี่ย
รถปรับจราจรนี้
เอ้ยไอ้บดไปรถไปด้วย
เฮ้ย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 
โอ้ย มาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูขับเหรอ
คุณตำรวจอยู่นี่ฮาฟู อยู่ที่ฮาฟูคุณตำรวจ แล้วเราต้องยิงมันปะวะหรือมันจะลงจากรถ
ไม่รู้อ่ะ
กูถือปืนรอแล้วนะ
เอาเลย ก่อนจะหนี
ดูขึ้นรถขึ้นรถ สามดาวเลยเหรอ มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย แอบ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 
ไอ้
เอ้ยเออไปเลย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  ค่อยๆไปค่อยๆไป เอา
เฮ้ยใครเห็นนะใครตาดีอะ
เดี๋ยว
บนฮอเหรอ
น่าจะใช่
โอ้ย มันจะมีรูให้ลงข้างๆทางอยู่ไม่ใช่หรือว่าอย่างเงี้ย
อืมน่าจะไม่ใช่สายเนี่ย ไม่เป็นไรขับขับแถวชายหาดก็ได้มั้ง
โอ้โหไม่แล้วทำไมไอ้นี่มันมันมันสไลด์ข้างออกมาเลยอะ
พูดทักซิตราเลย
แย่ละ แย่แล้ว
มันหันมาแล้ว
ตอนแรกก็แค่ดาวเดียวไปมากลายเป็นสามดาวเฉยเลย
ไม่หลุดไว้ไอ้เหี้ย ผ่านที่ผ่านแล้วผ่านที่ผ่านแล้ว
ไม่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 ต้องกลัวไม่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 
สปาวข้างหน้าเลย
เราทำได้เราทำได้ไม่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 
โอเคหลุดละ เดี๋ยว
ตรงไหน
อันนี้กลับรถอ่ะ
ทำไมเสียงไซเรนแม่ง หลอนจังวะ
เฮ้ย ได้ไง
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยแล้วตำรวจไม่ดิฟเลยอ่ะดิฟไม่ดีเลย
มันไม่เกี่ยวกับรถ
<laughs> มันอยู่ที่คนขับอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ดาว
โอ้ โห
ขวาเร็วเร็ว ขวาอีก สวย
จำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
จำได้แค่ตรงแค่นี้
โอ้โหไปทางไหนดีไปทางไหนดี
ตรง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 เลยตรงตรง โอเคเร็วๆซ้ายนะ โกหกอีก
ไม่ได้โกหกพูดเรื่องจริง
ตามทางตามทาง
โอ้อยู่คน
ค่อยๆไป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 เดี๋ยวมัน spawn ดักหน้า
อยู่ อยู่คนละที่ แต่เหมือนคุยคนละเรื่องเดียวกันเลย
ค่อยๆไปเดี๋ยวมัน spawn ดักหน้า
พอนะพอ
ว้าว
ได้
เอ้ยไอ้พวกนายยังไม่หลุดกันอีกเหรอ หลบหนะครับผู้พิทักษ์สิทธิเราทำงาน ก็ง่ายๆนี่หว่า
Stop the car โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
มันน่าจะมีให้เล่นเหมือนภาคแบบภาคแซนนะใช่ป่าวะที่ที่เวลาเราขึ้นรถตำรวจหรือขึ้นรถพยาบาลแล้วก็ทำอาชีพนั้นได้
อ๋อ ไม่รู้อะแซนดี้หรือวีซิตี้แหละ
แปด
อืม
แซนเดอะสเกเลตัน
คาสามคาสามกับ L สาม
<laughs> ไอ้เหี้ยคัน คันสวนเมื่อกี้คงถามว่าทำไมคันเมื่อกี้ไม่ตอบพอวะไอ้เหี้ย
หาคนร้ายอยู่เหมือนกันครับหาคนร้ายอยู่เหมือนกัน โอ้ใจเสียอยู่เมื่อกี้ นึกว่านึกว่าจะชนซะแล้ว มีวอมีวอ
อืมท่ออยู่แถวนี้อยู่
ไม่เสียงไซเรนตำรวจอย่างกับ Siren Head เลยวะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไม่ไซเลนเฮดไม่ได้ร้องอย่างนี้
เออแต่มันลากยาวเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
<laughs> มาแล้ว เออจอดผิด <laughs> เอ้ยทำงานโคตรเหนื่อยเลยว่ะจิมมี่
โอ้ยนั่นน่ะสิซื้อกาแฟหรือโดนัทสักถ้วยดีไหมเนี่ย
<laughs>
มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
โดนัทต้องเป็นรสเลย
อืมไม่รู้
เดี๋ยวเราต้องไปแบบรสครีมปกติเออรสครีมไม่ก็รสสตรอเบอรี่ปกติเลย
สตรอเบอรี่ ครีมครีมครีมสีชมพู
อ๋อไอ้เหี้ย
โรยเกล็ด
อ่าอ่าเราน่าจะต้องเข้ามาเนียนในนี้โอเค
อย่าผลักสิ
ไง
มึงอะตำรวจเนียน แต่กูอะผมเหี้ย
นี่ไงเจอแล้ว อี
เอาเลยตอนนี้ไม่มีคน
ฟุ๊บฟุ๊บโอเค
โอเค ลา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 
ผิวปากด้วยเดี๋ยวต้องเดินผิวปากด้วย
โอ้ย จบจบการนี้กลับบ้านดีกว่าโอ้ยปวดตัว
โชคดีเฮนรี่
เออเหอะ <chuckles> ได้ได้
ก็คิดว่า
กลับก่อน
งานเสริมเลย
ตรงนั้นน่าจะไปได้ต่อนะ
กลับก่อนนะบอสแมน
ว่าตรงนี้น่าจะใกล้กว่ามั้งน่าจะออกแบบออกใกล้ๆอ่ะ
ขึ้นสิ เดินลากถูรถอยู่ได้ขึ้นสิ โอเค เอ้ยลงไปปลอดภัย
เออ
อเมริกา
Fuck yeah
<laughs>
Bad boy bad boy
ตำรวจแบดบอย
เมื่อไหร่จะออกกันนะ
เฮ้ยไอไอไอโบ๊ทกับไอเก่งทำอะไรกันอยู่วะ
น่าจะขโมยรถจากพ่อค้าเมื่อกี้
ขับชนรางรถไฟอ่ะ <laughs> กำลังชมไปเลยว่าไปไหนอ่ะ
ของมึง quest มึงเสร็จยังสองคนนั้นอะ
ยัง
<laughs> โอเค
ให้เวลาเขาหน่อย น่าจะออกไปนอกเมือง
<laughs> เอ้ยยังไม่ใกล้เลยไอ้สัตว์เนี่ย
อ่าลงรถเหรอเอา destroy
บอกให้ออกก็กูบอกให้ออกแต่ตรงนั้น
ทางตันหรือขาวน่ะ
เดี๋ยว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  เอาละเอาละ
เอาแล้วดูให้ดี ขึ้นรถเลยดีกว่า
ตอนที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะระเบิดไหมอะ
ไม่รู้
รอดูก่อนไหม
<laughs> ก็ควรนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ถังน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยออกแล้ว ฟ้าท้องฟ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคน
โอ้ยท้องฟ้า
ไปนานๆเลย
มนุษย์ทำเห็นแสงไฟข้างหน้า
อ๋อต้นเพมันมีวง พอแล้วเดี๋ยวมีคนแจ้งหรอก
มันมันมันไม่ได้เห็นระเบิดเลย เอาไฟไหม้แล้วน่าจะระเบิดแล้วล่ะ
โถ่ไอ้เหี้ยถ้าออกแต่เมื่อกี้นะถ้าออกตรงนี้ละ
ไอสัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้บูทำไมทำไมมันทำยากจังเลย เออ แม่ง
เหี้ย
<laughs> กว่าจะระเบิด
อเมริกา
<laughs> กูแค่ชูนิ้วเองมึงชูปืนเลยอะ
This is อเมริกา
ถึงอพาร์ตเมนต์แล้วนะ
กลับบ้านมาโบส
เออถึงกันพอดีเลย ยิงได้เหรอวะ
เอ่อตำรวจมาเรื่องใหญ่นะ
ตำรวจมามันก็หนีอยู่
อ่านี่ไง เรียบร้อย
<laughs> ทำไมบอสวะ
<laughs> เฮ้ยเราทำกันได้ขนาดนี้นะ
ขับรถ ขับรถอย่างเดียวได้บอสนี้อ่ะ
Hitman อะไม่ใช่ดอมอะ
<laughs> แว่นกูหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
เอเจนต์สี่เจ็ดชัดเลยเหรอ
<laughs>
เมื่อกี้ที่เปลี่ยนชุดอะ แล้วทำหน้าทำหน้าบึ้งอย่างเงี้ยใช่เลยไอ้เหี้ย
นี่มาแล้วนี่ไงดอมแล้วเห็นปะใส่แว่นแล้ว
ไอ้เหี้ยเอเจนซี่เจ็ด
อื
เฮ้ยถ้ากูอยู่ทีมนี้แล้วใครจะเป็นกล้องสอง
ม ก็นี่ไงกล้องหนึ่งกับกล้องสองอยู่ฉากเดียวกันเลย
ช่างมาเถอะ
<laughs> เออว่ะจริงๆเราควรจะอยู่คนละทีมกันแน่ๆไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คนดูช่วยจินตนาการในการที่ไอ้บอยบูมเล่าเรื่องด้วยเสียงเนาะ <laughs> จินตนาการแล้วก็จังหวะมันแหกปากมันเจออะไรกัน
คนดูแยกเสียงพวกกูออกหรือเปล่าเหอะ
โอ้ พอดีเป๊ะเลย
โว้
โอ้ ตอนตอนนี้ให้ไปจุด จุดรอบยิง
แย่แล้วแล้วปืนเก็บเสียงมีไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซิตี้ฮอล
เดี๋ยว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 กูเดี๋ยวกูแบบเข้าประชิดไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
กูมีพาราชูตกูลงไปเลยนะ
ฮะ
กูมีพาราชูตกูลงไปเลยนะ
เออเอาเอารถไปนี่ก่อนไหม
โอ้ชีตตำรวจเต็มเลย
ไม่เอารถไปไปนี่เดี๋ยวเหรอ
<laughs>
กำลังไปรับ
โอเค
ไอ้เหี้ย แต่ตะกี้ดูตะกี้ดูแล้วยังเขี่ยเลยโดดไปตำรวจมาจากไหนวะ
พาราชูน
ตะกี้ดูแบบแล้วแบบไม่โคตรหล่อเลยคือคือในตำแหน่งพี่กระเป๋าอะโดดลงไปเลย
โอเคโอเค กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
ไม่รู้
บอก
มึงทำอะไรทำไมบอส
บอก บอกแล้วอย่าให้ชุดกระเป๋าถูกทำร้าย มึงเอามาสก้ายัดเลย
ไม่เอาบาซูก้า เอาปืนบาเลตระเบิดยิง
<laughs>
<clears throat>
ยิงได้ป่ะคนนั้นอ่ะอืม
หนึ่งมันเสี่ยงเกินไป
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ยิงไปเกือบแม็กอะเมื่อกี้
<laughs> ยิงเป็นปืนกลเลย
<laughs> ยิงไม่โดน <laughs> อันนี้อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ตรงกู
โอเคเรียบร้อย หมด เฮ้ย
ตามมา
ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ Hitman Hitman พาเข้าได้แล้วนะ
เหลือนี่ละ
ส่วนก็ไม่เป็นเอเจนต์สี่เจ็ด
เหลือนี้ตำรวจวะ เฮ้ยไปไหนวะ
ต้องทำยังไงอะยิงมันเหรอ ยิงมันเหรอ
อะไรวะเนี่ย
หนีพอมันต้องยิงวะ
อ้าว
เมื่อกี้ what the fuck
โอเคมันว่าให้เราไปแล้วอะ งั้นเราก็ไปกันเถอะ
คิดว่าออกทางนี้ได้ไหม
ได้ นะบอกแล้วว่าได้
ไม่ได้ออกตัวปกติ
<laughs> เฮ้ยหนีแบบมีสไตล์เหรอ ไปเลยหนีแบบมีสไตล์
จุดละ
อ้าว โคตรเหี้ยอะไรไม่มีเสียง
รถไฟฟ้าไง
อ่าไผ่เราต้องหนีทางอื่น
เก่งมึงมึงพารถกูมาแต่ <laughs> ไม่ ไอ้ลูกพ่อ
ให้ไปรับไหม
ยังไม่จะอยู่ครบ
เสร็จแล้วอ่ะเออ ก็เสร็จแล้วอ่ะเออ
ก็ก็ก็ซีอยู่ครับ
โต๊ะโต๊ะแล้ว
โอ้เนี่ยคัสซี่หยุดอ้าวโอเคมันขึ้นว่ากูไม่ใช่สำเร็จแล้วอ่ะเออ
ไม่มันรอพวกมึง
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพวกกู
ไอ้เก่งมึงก็อยู่กับกูแท้ๆทำไมกู <laughs> ทำไมอยู่คนละชั้นกันเลยวะ
ไม่ทำผลงานเหรอเรา
<laughs> มันก็ไปด้วยกันแท้ๆ <laughs>